เวลากรอขิมเราเริ่มจากมือขวาก่อนเริ่มที่มือขวาจบที่มือขวา สะบัดมัน3ตัวใช่ไหมครับ3ตัวขวาซ้ายขวาเป็นสะบัดกรอนี่5ตัวก็เป็นกรอละ ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ก็เป็นกรอแล้ว ใช่ไหมฮะ ยาวกว่าสะบัด2ตัวก็เป็นกรอละ เหมือนกันเลยครับ การกรอก็เหมือนการฝึกตีเก็บอย่างเร็ว ก็ไม่มีอะไรเริ่มจากช้าก่อนตึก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 ฟังช่องไฟและน้ำหนักมือให้เท่ากัน เห็นไหม เริ่มทำได้ เริ่มคล่องเอาเร็วขึ้นมาหน่อย ใครมีไม้ลองทำตามก็ได้นะเนี่ย จนสามารถควบคุมมือได้ไหมครับคุมได้ พอได้ปุ๊บเอาเร็วขึ้นไปอีกหน่อย เห็นไหมครับ อยู่ที่ตรงไหนก็ทำได้เหมือนกัน ไม้ขิมไม่มีก็ตะกงตะเกียบเอามาฝึกกรอได้ นะครับเอาอย่างเร็วขึ้นไปอีกหน่อย นะครับ จนกว่ามือมันจะคุ้นเคยไม่พอเอาเร็วขึ้นไปหน่อย ได้เร็วขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ฝึกค่อยๆฝึกจากช้าไปเร็วเห็นไหมครับ อย่าใช้แขนอย่าใช้แขนการใช้แขนจะเป็นอย่างนี้จะยกทั้งแขนตีอย่างนี้ เปลืองแรงโดยใช้เหตุเมื่อยไหล่พยายามใช้ข้อมือช่วย ข้อมือมีประโยชน์ครับ ใช้แรงน้อยและตีได้เร็ว ข้อมือและใช้นิ้วประคองไว้อย่าให้ปลายไม้มันแกว่งไปแกว่งมาเอานิ้วที่ผมบอกทั้ง4ประคองไว้ไม่ให้ปลายไม้มัน แกว่งไปแกว่งมาจับไม้กระชับแค่กระชับนิดเดียวนะอย่าเกร็งมากนะเกร็งเดี๋ยวก็ปวดไหล่ปวดคอไปปวดไปถึงนี่เลยนะครับต้องระวังค่อยๆสลับ นะฮะฝึกแต่เริ่มจากช้าก่อนขึ้นขวาจบขวา ฝึกสมมติลา ฝึกสั้นๆพอเริ่มคุมมือได้ตีเร็วๆได้นะ ได้นานทีนี้ฝึกสั้นๆนับจังหวะ1 2 1 2โดยขึ้นที่มือขวาจบที่มือขวาเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4ไหมฮะสั้น1 2 3นี่ยาวขึ้น1 2 3 4 1 2 3 4ไหมฮะ1 2 3 4ไหมฮะ1 2 3หยุดที่มือขวาหยุดที่มือขวาไม่ต้องเน้นเสียงด้วยนะครับบางคน1 2 3หยุด1 2 3หยุดย้ำอีกทีมันก็จะเป็น เหมือนจุด full stop อ่ะมาถึงปุ๊บเอาจุด จุดพอเราฟัง กำลังเรียบๆสะดุดตื่นอีกแล้วใช่ไหมครับมันก็ไม่เพราะไง คือในยุคสมัยหนึ่งเขา มีจุดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าดีบอกมันต้องมีจุด สะดุดให้มันสะดุดอย่างเงี้ยจะได้รู้มันสุดจังหวะแต่พอมายุคหลังๆบอกมีอย่างเงี้ยไม่ดีแล้ว ก็คือมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาคือดนตรีมันก็เคลื่อนที่ของมันไปเรื่อยๆเพราะณปัจจุบันนี้เราก็ฟังดูว่ามันเป็นยังไงไหมตีปุ๊บหายไปเลย เห็นไหม กับ เห็นไหมมันฟังแล้วมันสะดุดหูตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ ชอบแบบไหนก็แบบนั้นก็ทำให้ได้ทั้งสองแบบก็ได้แต่ว่าให้มันมีให้มันน้อยๆหน่อยก็ดีนะครับแต่บางตัวก็มีก็ได้บางโน้ตมันก็ต้องมีเพราะว่าต้องการเน้นถึงจังหวะตัวต่อไปก็ต้องมีเหมือนกันนะฮะ แต่ที่สำคัญก็ต้องฝึกคือฝึกจากสั้นๆก่อนนะเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4ไม้ต้องสลับกันนะครับดูไม้ให้มันสลับกันลงอย่างนี้เลยนะฝึกให้มันช้าๆก่อนนะสลับที่สำคัญคือต้องสลับกันเอามือขวาขึ้นแล้วก็มือซ้ายลงอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากบางคนเรียนขิมมา2ปี3ปีก็ยังกรอไม่ได้ ต้องถ้ามันไม่ได้ต้องกลับไปฝึกตีเก็บใหม่นะครับตีเก็บแล้วคุมมือให้ได้แล้วดูปลายไม้ดูปลายไม้ ไม้ขิมดูทั้งสองข้างถ้าไม้มือขวาสูงปลายไม้มือขวาสูงแค่ไหนปลายไม้มือซ้ายก็ต้องสูงเท่านั้นเพราะว่าถ้ามือขวาสูงกว่ามือซ้ายมือขวาก็จะดังกว่ามือซ้ายถ้ามือซ้ายสูงกว่ามือขวามือซ้ายก็จะดังกว่ามือขวาเสียงมันก็จะไม่เรียบนะครับเพราะนั้นเราต้อง ยกปลายไม้ให้มันดูให้มันเท่ากันใช่ไหมฮะดูเนี่ยมองจากสันเพราะว่าเรามองจากมุมบนแล้วก็ดู ให้มันเท่ากัน แล้วเวลากรอก็คือ ถ้ากรอโน้ตเดียวกันเราก็ลงที่ตำแหน่งเดียวกัน ไม้มันก็จะเป็นรูปอย่างที่ผมบอกเป็นรูปตัว V หน่อยๆลงกันไปเพื่อที่จะให้ได้เสียงที่มันชัดเจนเท่ากันทั้งสองมือใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดแยกกันไปอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็ให้มันห่างเท่าๆกันได้ นะฮะจะเป็นคู่8หรือว่าเป็นคู่ประสานก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะก็ฝึกแต่ว่าต้องฝึกจากช้าๆที่สำคัญช้าๆฝึกไปได้ ต้องใช้เวลาฝึกกลอนนี่ต้องใช้เวลามากๆมันอยู่ที่ทักษะของการใช้มือของแต่ละคนบาง คนมีทักษะในการใช้มือที่ไม่ถนัดได้ดีกว่าบางคนไม่ค่อยได้ใช้เลย โดยเฉพาะ ผู้ที่มีอายุเยอะนิดนึงเนี่ยจะเสียเปรียบเด็กๆเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มือที่ไม่ถนัดมานานแล้วมันก็จะค่อนข้างจะ แบบคล้ายๆมือมันจะตายแล้วมันจะใช้ได้น้อยลงแต่ก็มีวิธีแก้ก็คือเราก็ต้องพยายามใช้มันมากขึ้นไม่ใช่เฉพาะใช้ตีขิมแล้วก็ฝึกให้หยิบน้ำหยิบอะไรทำงานมันมากขึ้นเราก็จะได้ทักษะด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ฝึกมา การกรอก็ ทั่วๆไปก็ มันจะกรอคู่8ก็อย่างที่เราเริ่มที่ผมบอก แต่ฝึกกรอครั้งแรกเรากรอโน้ตตัวเดียวกันก่อนนะครับมันจะกรอง่ายกว่านะครับ ยิ่งห่างเท่าไหร่ยิ่งกรอยากขึ้นยิ่งเป็นคู่8คู่16ยิ่งยากขึ้นเพราะนั้นเราเริ่มฝึกจากโน้ตที่มันใกล้ๆกันก็คือโน้ตตัวเดียวกันจะง่ายสุดแล้วก็ค่อยแยกออกมาเป็นคู่ประสานอย่างเงี้ยสมมุติว่า โดกับโดตัวเดียวปุ๊บได้ปุ๊บสมมติโดกับฟาโดแถวซ้ายกับฟาแถวกลางปั๊บ ก็จะมันก็ยังใกล้กันอยู่ก็จะง่ายขึ้นแล้วค่อยๆแยกออกมาฟากับซอน ใช่ไหมครับมันก็ห่างขึ้นมาอีกนิดนึง เอาโดกับซอนปุ๊บใช่ไหมฮะก็จะเยื้องๆกันอยู่อย่างนี้แล้วก็โดกับลาใช่ไหมฮะ ขึ้นไปปุ๊บก็จะห่างไปแล้วก็ลองแยกมาที่คู่8โดกับโดปุ๊บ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 เห็นไหมฮะฝึกถ้ามันยังไม่ได้ถ้ามันยังคุมมือไม่ได้กลับไปถอยกลับไป1 step ตลอดจนกว่าเราจะคุมมือได้แล้วก็ค่อยแยกออกมาแยกออกมาแยกออกมานะฮะแล้วก็ทีนี้มาไกลขึ้นลากับลาใช่ไหมฮะฝึกพอกรอได้แล้วก็เหมือนเราหัดว่ายน้ำอ่ะมันเป็นแล้วก็เป็นเลยแล้วทีนี้ไม่มีลืมแล้ว แต่ว่าก็ต้องคอยซ้อมอยู่เพราะว่ามือมันก็จะแข็งไปถ้าเราไม่เล่นปั๊บมันก็จะแข็ง แข็งไปตามเรื่องของมันนะฮะ ก็การกรอก็ เนี่ยมีกรอคู่8กรอคู่ประสานคู่ประสานก็มีคู่5คู่4คู่3คู่2ก็แล้วแต่โน้ตที่เราจะใช้ในลักษณะ ต่างๆกันไปให้อารมณ์คู่ต่างๆก็ให้ความรู้สึกของเสียงของอารมณ์ต่างๆกันไปนะครับการใช้คู่ประสานแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของดนตรีไทยเขาก็จะมี pattern ของเขาว่าโน้ตอย่างนี้เขาจะใช้คู่4อย่างนี้คุณจะใช้คู่3ถ้าเป็นขิมเนี่ยก็จะมีคู่ที่มันเป็นรูปแบบอยู่แล้วส่วนใหญ่ ถ้าตีขิมเป็นเราก็จะทราบอยู่นะครับ